สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับ วันนี้นะครับไลน์เกมเศรษฐีก็ได้อัปเดตอีเวนต์ pick up เลหลังจี้เข้ามานะครับ เราไปดูกันนะครับว่ามีจี้อะไรเข้ามาให้ตามหาบ้างนะครับผม มีนะครับ หมวกท้องฟ้านะใช้กุญแจ ยี่สิบห้า อัน ราชาที่ถูกเนเทศสายลุงนะครับ ใช้กุญแจ ยี่สิบห้า อันแรก หอกป้องกันพิพากษาใช้กุญแจ ยี่สิบสอง อันแรก สตาร์เบลเซอร์เจ็ตนะครับ ใช้กุญแจ ยี่สิบสอง อันแรกนะ ฉลามน้ำลึกอควานะครับ ใช้กุญแจ ยี่สิบสอง อัน อุปกรณ์เขียนแบบอควาฮูว่าใช้กุญแจ ยี่สิบสอง อัน ราชาที่ถูกเนเทศกักขัง ใช้กุญแจ ยี่สิบ อัน โรโลซูเปอร์นะครับ ใช้กุญแจ ยี่สิบ อัน คทาหัวกะโหลกพิพากษา ใช้กุญแจ ยี่สิบ อัน ระเบิดซุปเปอร์ตามใจฉัน ใช้กุญแจ ยี่สิบ อันนะครับผม จี้ที่น่าสนใจในอีเวนต์นี้ ก็น่าจะเป็นหมวกเนาะ หมวกนี่แหละ หมวกท้องฟ้านะครับ แล้วก็จี้นี้ราชาที่ถูกเนเทศกักขัง สองจี้นี้ใช้บ่อยนะครับผม มีทำให้เป็น dark ด้วยนะ นี่นะครับ อยากจะทำให้เป็น dark อะไรก็จัดกันเลยนะ ไป เราไป สุ่มกันเลยดีกว่า ผมมีเพชรอยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน เพชรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ ผมเนี่ยจะเอา ราชาที่ถูกเนเทศกักขังแล้วกัน หรือไม่ก็ หมวกท้องฟ้านะ ซื้อทีละ มี สี่พันห้า สี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็มี หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นี่บวกหนึ่งเนาะ สี่ร้อยห้าสิบ บวกสาม ถ้า สี่พันห้า นี่ บวกสาม คูณสิบแพ็ค อ่ะ ซื้อ สิบแพ็คเลยนะครับ ปั๊บ ตกลง ปั๊บ สองชุด เก้าพัน เนาะ หักสิ เออ <laughs> ลีลา ลีลา อ่ะ ตอนนี้ผมซื้อไปแล้ว สองชุดนะครับ สองชุดก็ ยี่สิบแพ็ค ราคา เก้าพัน เพชรนะ ซื้อมาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เปิดเลยนะ ยี่สิบแพ็ค กุญแจ เฮ้ย เดี๋ยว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  <laughs> ได้นี่มาด้วย ตำรวจพิทักษ์ซูเปอร์ ว้าว ทีนี้มีชาร์จโล่สต็อป แล้วก็มีขโมยการ์ดปะ ว้าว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  คุ้มแล้ว <laughs> เก้าพัน คุ้มแล้วได้จี้นี้ อืม กุญแจ เฮ้ย อะไรเนี่ย คาถาของคลอเดีย อืม เดี๋ยวผมเปิด อ้าว เปิดไม่ได้คะแนน lucky ตกลงเดี๋ยวเปิดคะแนน lucky ทิ้งไปก่อนนะ ป๊าบ อะไรเอ่ย กุญแจ กุญแจ บอสตาสีกับดัก บัตรเชิญราชาให้ถูกเนเทศ โดรนก๊อปปี้ระเบิดนะ ว้าว เนี่ย ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ จัดเลย อีเวนต์แบบนี้แหละ น่าลงทุนนะครับ โอ้ย ถุงมือไททัน บัตรเชิญฟองสบู่ กุญแจ เฮ้ย dark ด้วยเหรอ อ๋อ super dimension โลซูเปอร์ อู้จีนี้ก็ดีทุกคน เนี่ย เอาไปเล่นกับไวเคที่อ่ะ หรือไม่ก็เอาไปเล่นกับ การ์ดที่ต้องการ dimension อ่ะ double กุญแจนะ อันนี้ไม่ค่อยดีแล้ว จี้เก่านะ มีใครเปิดได้แท็กซี่บ้างไหม ว้าว จี้เก่านะ จี้เก่า จี้เก่า กุญแจ จี้เก่า double กุญแจ จี้เก่า กุญแจ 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 ดาบน้ำแข็ง สวิตช์ <laughs> จี้เก่าเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปเช็คก่อนนะ เก้าพันเหรอ เก้าพันได้มาสิบห้าชิ้น ได้มาสิบห้าชิ้น ได้มาสิบห้าชิ้น เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดเราจะหาราชาที่ถูกเนเทศกักขัง เมื่อกี้ใช้เท่าไหร่นะ ยี่สิบปะ ยี่สิบหรือยี่สิบสอง ยี่สิบขาดอีกห้านะ เอาเอาเอามือลั่น ตอนนี้เหลือเพชรอยู่เท่าไหร่ สามพัน เดี๋ยวผมขอหาไปก่อนนะ ขอหาไปก่อน ป๊าบ อีกสักสี่พันห้าเนาะ ผมไปหาเพชรมาแล้ว ไป ไปซื้ออีกสักชุดหนึ่งนะครับ ป๊าบ มา สามชุด เท่าไหร่เนี่ย หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยคุ้มไหม คุ้ม <laughs> ได้ได้สองจีนั้นมาก็คุ้มละ ไป แจเออ หรือไม่ก็ เอาจี้ที่ยังไม่มีไม้หน่อย ปืนหมัดสวิต กุญแจ double กุญแจ กุญแจ กุญแจเฮ้ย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  โดนกักขังดีเจว้าวเหมือนจะมีแหละที่นี่ กุญแจ กุญแจ double กุญแจ กุญแจปืนหมัดสวิตช์ว้าว ไปดูกันนะว่า ได้มากี่จี้เฮ้ยได้มากี่กุญแจเฮ้ย ถ้าหมวกยี่ห้าโอ้หมวกก็น่าสนน่ะ แต่ถ้าเกิดเรา ถ้าเกิดเราเอาราชาที่ถูกเนเทกักขังนี่ เราจะมีโอกาสทำ dark ด้วยอ่ะผมเอาจี้นี่แหละ ราชาที่ถูกเนเทกักขัง ปั๊บ เหลือกุญแจอยู่หกอัน หกอันหกอัน หาเพิ่มอีกสองอันเพื่อ หาตัวอัปเกรด dark แต่คิดว่าน่าน่าจะ น่าจะปิดได้อยู่ <laughs> เดี๋ยวผมค่อยไปหานอกรอบแล้วกันขอเปิด อันนี้ละกันลูกอมดาอ่าลูกอมดาวนะครับหมื่นห้า กุญแจสองอันลูก <laughs> โอ้ กุญแจสองอันให้หน่อยก็ไม่ได้ เอา ไม่ออกนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ละกันนะครับสุ่มให้ดูเป็นแนวทางและนะใครสนใจอ่าอีเวนต์นี้ก็ไปจัดกันได้นะผมว่าน่าสุ่มมากๆไปแล้วบ๊ายบาย